สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับ เมื่อนี้มาผ่อนคือเก่ากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ผมกับน้องเบียร์จะพาพี่น้องมากิน ตำซั่ว บน
บ่แม่นซั่วข้าวปุ้น
ตำ เนื้อซั่วข้าวปุ้นกับ
ตีนไก่
ตีนไก่ครับโลหนึ่งจุกจุก กินเบิ่งกันนะ
โลหนึ่ง
ยางละโลไปเนี่ยยางละโลครับพี่น้องนี่เอามาเบิ่ง
ตีนไก่โลหนึ่ง นมเส้นอีกต่างหาก
ว้าย โลหนึ่งมันขึ้นหลายเดี๋ยวบุ มาเอารถพี่น้องมากินน้ำกันครับ
เกมกันจ้า
ผักกะซิมี่ผักอหย่างนี้แหละครับเดี๋ยวผมไปซื้อ ผักชี ผักกาดอย่างนอเพิ่นเอิ้นผักชีสลัดแล้วก็ นี่ครับนี่ โอ้ยหน่วยบางงามหนึ่งจะได้ขอบบุญขอบคุณน้องแพทครับผมอีกแล้วครับ
น้องแพทอีกแล้ว
ผู้สนับสนุนมาละ ครับผม จะได้ขอ
มาจ้า
ให้น้องแพทค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ เด้อ ให้ได้หลายพันเท่าโลดครับร้อยเท่าพันเท่ามาพี่น้องมา กินน้ำมันครับ
กินนำกันจ้า
สลองมาละใหม่กันนะ
สลองมาละมา
<laughs> นี่ครับ
น้องก็สังเกตดีๆเด้ไอ้หนุ่ยบ่กินมาอันจะคลิปก็สองคลิปแล้ว
ขอบคุณขอบคุณอีหลีครับ
สงสัยมาลาไอ้หนุ่ยเบิดว่าซั่น
เพิ่นว่า บ่เห็น แชทมาครับว่าบ่เห็นพี่กินสองคลิปแล้วสงสัยสิเบิดโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ เดินทางไปหอนละเอียดพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย ผมก็จักสิว่าจังไดนำ ทั้งเกรงใจทั้งหยังกันเพิ่นซื้อมาแล้วคันบ่เอาเพิ่นก็สิเสียค่าน้ำมันเพิ่นซื่อๆเนาะ
<laughs>
เสียมารยาทไปจังซั่นเอา อืม
อิหยัง
กึดๆเดียว
กึดๆ อืม
อืม อืม ละแซ่บ
อืม
ก็หมักแตงอ่อนหรอก
มันส่งหิวข้าวเลยอ้วนเหมือนบ่
ร้านก็ดีดีดอก เอาโคกมาส่ง
น้าเอาโคกมาส่ง
โอ้ย
คืออยากกินโคกจ้ะ
โอ้พี่น้อง เนี่ย สุดยอดเลย
ลมดีดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้
นวลน้ำปลาแดก
อืมแม่น อืม
ผมสดน้ำ ครับ ผมแบบกินได้ทุกอย่าง <laughs> บ่แม่นผักแพรว กินบ่ได้
หนูกินผักแพรวบ่ได้ เห็นแล้ว เป็นห้องไห้เลยจักมันเป็นหยัง <laughs> ย้านเอามาไก่ก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แม่นบ่
จะหน่อย
มื้อนั้น ก็เบียร์สีหู กิน เมี่ยงปลาบ่ฮะหรือหยังฮะ ไปกินข้าวอ่ะ
เมี่ยงปลาบ่
ไปกินอันเมี่ยงปลา ไปกินเมี่ยงปลาเผาจ้ะบาดนี้เขาก็มีผักมีนั่นมีนี่มาให้เราเนาะบาดนี้ มันก็มีผักแพรวมานำเพิ่นน่ะเต้นด้ง ออกจากอัน โต๊ะกินข้าวเอาอะไรว่าซั่น ผักแพรวว่าซั่นไม่ชอบเพิ่นว่า เต้นด้งออกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ถืกเพิ่นบ่ถืกกัน
บ่ได้กินนะครับผู้อื่นเขาจะว่าหอม เพราะว่านี่บ่คน บ่มักแบบบ่ถือกินถือกินบ่ได้เนาะ
ตอนไปกินคลิปไก่เนาะ ไข่เนาะไข่ลูกเนาะ กินกับน้องกินกับตำกินกับบิ๊ก อัน น้องก็จนได้เอาผักแพรวไว้อีกฝั่งหนึ่งไอ้หนุ่ยนั่งอีกฝั่งหนึ่ง
หนังมันนวลดี
อืม
อืม เห็นบอกว่าแต่หลายหลายสัตว์ไป เบิดคือเขาดิ <laughs>
<laughs>
หมูหรือจังไหนบ่
ยังหิวข้าว กระเทียมโทนตำหมี่จ้ะ
อืม
หมดไหมเนี่ยอ้วน
อ่ะชนหน่อย <laughs> หลานสาวมาส่งมาฝากครับ โขก อืม
อู้ยเผ็ดเนาะเอาพริกผงโหย <coughs> เอาพริกผงโหยมา
เผ็ด
เผ็ดดี
อืม
อืมอ้วน
ขอบคุณครับ พี่น้องสิว่าล่ะ
อืม
อยากกันดีหลายสิว่าล่ะ
อืม
<laughs> บอกเล่นซื้อครับพี่น้อง
เป็นตาเอาไปกินกับอันนี้
คนหักกันดีแล้ว
เป็นเอาไป เขาเข็ดเอาไปกินกับอย่างก่อน อ่ะ
แซลมอน
แม่นบ่
สลัด
เออสลัดเนาะ
แต่หน่อยมากๆได้ยำ ผู้ใหญ่เขาจะยำใส่นี่ครับมากๆไปนิดหน่อย จำสมัยในความ ขาดไปเลยคือ ใส่กรอกทิ้งแดงฮอทดอกกระขาไก่
อ๋อ
แล้วก็
ยำสมัยก่อนเนาะ
ลูกชิ้นนะครับ
ยำบ้าน
ยำแบบ
แต่มักที่สุดคืออิหยังรู้บ่ ถั่ว ถั่วลิสง บักถั่วโรยยำน่ะ แซ่บ อืม
ก็ยังแม่กว่าไว้อยู่ ยังแม่กว่าไว้อยู่
เบิดบ่
เบิร์ด ก็พออยากหนึ่งเบิร์ดหนึ่ง พี่น้อง
อุ้ยเผ็ด เผ็ดแห้งเลยหน่อย
สุดยอด
แห้งกินน้ำแห้งเผ็ดนะ
เผ็ดและกินน้ำ
อืม อืม ว้านึกว่าสิบ่เบิด
เบิด
ขนมจีนเป็นกิโล พาด <laughs> หวาน <laughs> สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดจ้ะ ผวน
คนอิ่มที่มันนั่งให้กำลังใจ
<laughs> กินน้ำมันเผ็ดจ้ะบ่ไหวอีหลีมื้อนี้ เผ็ดจนแสบนี่เบิดเลย หรือว่าเป็นพอเบียร์กินน้ำ เย็น
น่าจะ
มันก็เลยเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้น
ปิดคลิปไปก่อนนะ
จ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบียร์กับหนุ่ยนำเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ เบียร์กับหนุ่ยขอโตลาไปก่อนจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ